4ไฟหลังมันก็บอกว่าสดเหลือเกินนะครับรูปร่างดีครับ
ครับ
สิงห์พรัญชัยเดิมวางแข้งขวาสวยนะครับเป็นมวยที่หาจังหวะวางแข้งขวาสวย ถีบซ้ายยันไว้ก่อนครับ เพชรกันตังตบด้วยฮุกซ้ายเอาแล้วครับดูในครับนี่แหละครับ สิ่งที่ทีมงานใหญ่เชยซีฟู้ดรอคอยนะครับตีได้ไม่ได้ถ้าเกาะได้นี่เสียงเชียร์มา
เอาละครับ
เสียงฮามี
บรรยากาศก็เริ่มครื้นเครงแล้วครับบนล็อกเอาครับ ถ้าเป็นภาษาบ้านผมก็ เริ่มได้แรงออกแล้วครับคุณพิเชษ มาหมดแล้วครับตอนนี้ไตปลาแกงส้มน้ำพริกสตอ ของอร่อยภาคใต้มาแล้วจิ้มมา1-2งัดศอก ได้เรื่องแล้วครับครึ่งทางนะครับครึ่งทางแล้วเสียบ เกาะแล้วเกาะแล้วครับทีมใหญ่เชยซีฟู้ดเกาะแล้ว ครับ ทีมณัฐวรรณภูวิลล่าว่ายังไงคุณเป๊กกี้
แหมควบไปนะครับตอนนี้ใหญ่เชยซีฟู้ดสวนจากคาเฟ่เริ่มควบแล้วนะครับจับในของมาอุ้ยอาวุธเยอะครับแม่เพชรสินชัยดูครับโดนเข้าไปทีนะครับยัดเข่าไปทีครับแม่มาแล้วครับประเภทต่อใต้น้ำบุกเข้าไปครับ
โอ้ย
นี่ตำบลโดบกใส่เข้าไปเต็มๆเติมเกมลุกครับเพชรกันตัง ดูครับจังหวะโต้ใน เพชรกันตัง บุกเข้าไปทีครับฟันศอกขวาแม่จากโก้ VIP ครับบอกโบกเดินเลยเดินเข้าไปแม่คุณณัฐวรรณพูนวิลล่านี่ต้องเปิดบ้านตั้งรับอยู่นะ
เอาละครับ อย่ารับเยอะครับต้องสวนต้องโต้นะครับหมัดมวย โอ้โหได้ลุ้นเลยครับคู่นี้ องค์ประชุมมาครบแล้วนะครับมาแล้วประธานเลขาเฮรัญยิกนายทะเบียนใครจะแจ้งเกิดมาใครจะแจ้งเกิดคู่นี้จิ้ม 1-2 ไม่มีใครยอมใครคนละที ตั้งไว้กำแพงหน้าดันเสียบ ออกมาหายใจกันนิดนึงถีบไว้ทางด้านของมุมแดงโดนต่อยครับโอ้โหเพชรกันตรังเอาแล้วครับคุณพิเชษเบียดแล้วครับแบบนี้
แม่เบียดสนุกเลยครับ ปรับจากรับมาเป็นฝ่ายรุก เพชรสินชัย เพชรกันตังก็ชะลอการบุกนิดนึงแข้งขวาสวยโอ้ยโดนหมัด มาครับ แข้งกับหมัดซัดกันตอนนี้นัวเนียแล้วครับ ช่วงท้ายปลายยก3ก็โอ้โหลูกนี้ แทงซ้ายนี่มันสะเดวแห้วจริงๆคุณเป๊กกี้
โอ้โหเสียบเนี่ย
มันจักกันไปครับ
เสียบเข้าไปจึ๊กเนี่ย โยกเข้าไปครับแทงตีเข่าขวานี่ครับตีเหน็บ แม่จังหวะของเพชรสินชัยนะครับต้องรอบวกครับรอบวกหมัดขวาต่อยขวานะครับบุกเข้าไป ปักหลักแล้วครับไม่มีหนีแล้วหมด
นะครับ หัวหน้าคณะทีมงานครับ ใส่กันเต็มที่ครับบนเวทีจบแล้วเดี๋ยวไปเลี้ยงน้ำไปบัวบกกันหน้าเวทีครับ เพชรกันตังนะครับกับทางด้านของเพชรสินชัย แม่ชื่อยังกับพระเอก ระเบียบวาทศิลป์เลยคุณพิเชษฐ์
ลิเก
แถวหมอลำแถวอีสานครับชื่อประมาณนี้แหละครับ แต่จริงๆแล้วเป็นเด็กภาคใต้นะครับเอาครับลุยลุย ชายทุ่งสงทีมงานณัฐวรรณภูวิลล่าลุ้นอยู่ครับหลังมุมน้ำเงินครับคุณเมื่อกี้
มาใส่กันเต็มๆนะครับมาทีมงานของชายทุ่งสงนะครับตอนนี้
เอา
ใส่นะครับต่อยหมัด 1-2 นะครับมาเปิดฉากขึ้นมามาสตอเดือดจริงๆ
โอ้โห สุดจริงๆครับเอาแล้วครับ โอ้ยมือเป็นฝักถั่วโบกโบกโบกคุณพิเชษเป็นจราจรแล้วเซียนมวยเป็นจราจรแล้วโอ้โหสนุกครับคู่นี้สนุกมากครับ
ชอบแบบไหนชอบใคร เพชรสินชัยน้ำเงินครับฝ่ายแดงกับเพชรกันตังคล้องมา กรรมการณรินทร์แยกออกมาครับว่ากันต่อ2 นาที เปล่าแล้วครับบวกเพชรสินชัยคล้องไว้ แต่ว่าแข็งแรงเหนียวเหลือเกินครับเพชรกันตัง จังหวะล็อกจังหวะสลับขาและแทงซ้ายนี่สวยนะครับ ดูในครับอ้าวมาเพชรสินชัยซ้ายคล้องไว้ป้ายหน้าขวางหน้าตีด้วยซ้ายครับ ไม่ยอมอ่อนข้อให้เลยครับชำเลืองดูเวลานิดนึง เพชรกันตัง หมัดศอกเอ้ามาแล้วเพชรสินชัยแทงอาศัยช่วงยาวขวาขวางหน้าศอกมาโดนศอกขึ้น เดินเกมต่อเนื่องครับเพชรสินชัย
แม่ต้องมีจังหวะให้เพชรสินชัยนะครับได้ออกอาวุธครับดูครับถึงตัว มาทีมงานจากโก้ VIP ครับตะโกนเลยถึงตัวถึงตัวนะครับมาล็อกในถึงตัวเข้าไปอ้าวพืชกันตังบอกไว้ถึงตัวของมาเป็น safe zone ของเราของมานี่ครับ safe zone ของมา กระชากนะครับกระชากลงในลงในโอ้ยอยู่ล่าง
โอ้โหแล้วครับลูกนี้พาเข้าไปครับแต่ว่าตัวเองก็ล้มลงไปด้วยนะครับ เอาละครับเกมนั้นเข้มข้นสุดประมาณครับตอนนี้ ช่วงชิงจังหวะครับถีบซ้ายยันไว้หมัดขวามาทีหนึ่งเพชรกันตังเพชรสินชัยออกแข้งขวาแม่เพชรตัดเพชร วันนี้มวยในรายการ8-7 คู่นี่มีเพชรทุกคู่ครับคุณเป๊กกี้
ครับมาใส่กันเต็มๆดูครับ
ทั้ง 8 คู่เลยครับเป็นชื่อยอดนิยมครับเพชร
โอ้โหเพชรนะครับ เพชรตัดเพชรเชิญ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 เอาแม่เพชรสินชัยครับถีบครับมาออกเป็นลูกสเต็ปฝีมือแล้วครับตอนนี้โอ้ยโดนเตะขวานะครับเอาทำท่าหลงครับแม่เพชรกันตังทำท่าหลงจับในเดินเข้าไปครับช้าโอ้ยเตะขวาไปทีหนึ่ง แม่เหลี่ยมของเพชรสินชัยนะครับถีบโอ้ยดอกนี้ครับแม่มอนยันหลักถีบ
โอ้ ย หลังจากยกที่แล้วออกอาการอ่อนไปนิดนึง แล้วก็จังหวะสุดท้ายโดนถีบหงายท้องไปเลยครับยังมีหมัดอยู่บูบตีเอาตีพลิกไปพลิกพลิกไปพลิก
อ้าว
เขาบอกพลิกเผ็ดครับแต่ว่าบนเวทีถ้าพลิกจะสะเดวเลยครับ
มายกสุดท้ายนะครับเปิดฉากมาต้องหาจุดเปลี่ยนเกมแล้วครับตอนนี้ทีมงานใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับเพชรกันตังบุกเข้าไปครับวงในเท่านั้นนะครับตีเข่าขวากระชากมานะครับ มาโดนล็อกรัดแน่นเลยทีเดียว
นี่แหละครับมวย5 ยกจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ดอกเดียวตีนเดียวบางทีบางครั้งนี่เปลี่ยนชีวิตได้นะครับ ทั้งที่ทำดีมา4 ยกครึ่งคุณพิเชษนะเราเห็นมาเยอะนะครับ ต้องทำใจครับถ้าดูมวย5 ยก บางคงอาจจะงงงวยครับ
ก็ดูเหมือนว่าเสียเปรียบไม่เยอะนะครับเพียงแต่ว่าออกลูกอ่อนไปหน่อยแล้วก็ถีบลูกท้ายเนี่ยมัน
นั่นแหละครับ
แม่มันเข้าตาครับแต่ว่าฉะนั้นเร่งมา
ยังพอมีโอกาสยังพอมีโอกาสอ้าว
โดนถีบยันไว้ก่อนครับ
ท้อไม่ได้
เพชร
ท้อไม่ได้วิ่งเข้ามาเพชรกันตังต่อย เพชรสินชัยโดนแล้วครับต่างคนต่างแลก โอ้โหคู่นี้ถ้ามีคู่ดูเดือดต้องเป็นว่าที่ไปก่อนครับยังเหลืออีก4 คู่ ออกไหมออกไหม โดนแข้ง โดนต่อยอีกแล้วโอ้ยเปรี้ยไปเปรี้ยคุณเป๊กกี้
มานาทีครึ่งยังมีเวลานะครับนาทีทองฝั่งเพชรครับเอาบุกเข้าไปครับเพ้ชรกันตังล็อกในมาไปปิดเกมด้วยการบล็อกแขนนะครับ
โอ ย โอ้เตะขวาต่อยขวาไม้คู่ครับ ชายทุ่งสงยิ้มออกแล้วครับ3 ยกนี้ยังหน้าแห้งอยู่ครับพี่ชายทุ่งสงทีมงานคุณณัฐวรรณภูวิลล่านะครับเอายังมีฮึดยังมีฮึดโดนบัตโดนบัต
เอา เฮ้ย
เพชรสินชัยโดนบัตเอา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 
โอ้ย แม่โดนครับ3หมัดแล้วนะครับ แม่สามต่อยหมัดอีกทีครับแม่คว้างเข้ามานะครับเพชรกันตัง
โอ้ ชาวต่างชาติหลังผู้บรรยายมีความสุขครับเชียร์ได้ครับเชียร์ได้ครับ
อีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งเพชรกันตัง
โอ้แก เอ้
หมัดขวามาทีหนึ่ง
ย
แม่มันยังไม่เข้าจุดนะครับ ถ้าเข้าจุดหล่นลงไปนี่โอ้โหวิกแตกเลยนะครับอ้าว
ต้องหลายหมัดคุณพิเชษ
อีกสักเครื่องหนึ่งเพชรกันตัง
ระดมพลระดมพล
4อีกประมาณ35วิขวาครับไม่ได้ครับเพชรสินชัย บอกว่า รักน้องนานๆ
โอ้โห
นะน้องนะเกาะไว้เลย
ครับ
โอ้โหเกาะแน่นเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เพชรสินชัย
นั
ไม่เอาแล้ว
กการตลาดตอนนี้นัก เกียรติเป็นกีฬานะครับเป็นกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยอาชีพเดียวกันครับแล้วก็คนบ้านเดียวกันก้มกราบขอโทษกันด้วยครับนี่ครับ
นะครับ แล้วก็ชูมือให้ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสินชัย ณัฐวรรณ ภูลวิลล่านะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ